ก็คือมองว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องไม่ชอบธรรมอะค่ะคือจริงๆแล้วปัญหาบ้านเมืองในประเทศไทยคือมันมีมานานมากแต่ว่าการรัฐประหารในแต่ละครั้งก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนี่ก็คือเป็นการเหมือนกับว่าตัดสินใจที่ผิดและพอรัฐประหารไปแล้วเนี่ยก็ทำในสิ่งที่มัน เขาอวดอ้างทั้งนั้นเลย คือเราก็มีการไปร่วมไป action กับศนปท อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีกิจกรรม อะไรนะปิกนิกกินแซนด์วิชกันอะไรเงี้ยค่ะที่มอเกษตร ค่ะก็คือออกมาคือจริงๆเราก็ไม่ได้เชิงออกมาว่าทำเหมือนเป็นแบบเป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ต้านรัฐประหารนะคะคือเราแค่ทำออกมาทำกิจกรรมคือมานั่งอารมณ์มานั่งคุยกันมานั่งปิกนิกจับเข่าคุยกันเท่านั้นเองเพียงแต่ว่าสื่อแล้วก็ทางรัฐบาลทหารเองเนี่ยเอาไปตีความให้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ต่อต้านนะคะ คือถามว่ากลัวไหมจริงๆก็กลัวนะคะเพราะใครๆก็กลัวทั้งนั้นนะคือแบบติดคุกอะถูกเปล่าแต่ว่า คือถ้าเราติดคุกแบบเราไปแบบ ขายยาเสพติดหรืออะไรเงี้ยอันนี้มันผิดจริงแต่อันเนี้ยมันเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ผิดอะ เราก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้อง แบบไม่ทำเลยอะ เราทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วอะเราก็ควรจะต้องทำสิทำไมเขาถึงบอกว่าทำดี ถึงสนับสนุนให้ทำดีล่ะก็เพราะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องมันเป็นสิ่งที่ควรทำสิ่งที่เราทำมันก็เหมือนกันน่ะทำไมเราถึงจะทำไม่ได้ล่ะเราก็เลยออกมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นการทำความดีนะคะแต่เรามองว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำอะค่ะถ้าเป็นคนที่แบบ แบบว่าเห็น ถึงแบบความเป็นประชาธิปไตยอะค่ะมันก็ควรจะต้องทำ ออกมาเถอะค่ะ คือทุกวันนี้คือ activist เนี่ยก็คือออกมาเยอะมากคือแบบก็มีกิจกรรม จะแบบมากจะน้อยจะอะไรคือพยายามผลักดันกิจกรรมออกมาตลอดแต่สิ่งหนึ่งที่แบบว่าที่เราขาดก็คือแบบว่าคนที่มันมากขึ้นเรื่อยๆคือจริงๆคือทราบนะคะว่ามีคนที่เห็นด้วยก็ค่อนข้างมากแต่ว่าด้วยความกลัวหรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยเราอยากให้อยากบอกเลยว่าออกมาเถอะค่ะเพราะว่าที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราก็แบบเราก็บางคนก็อาจจะถูกจับแต่บางคนก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยเอ๊ะหรือว่า กิจกรรมที่เราทำบางอย่างกิจกรรมมันก็ทำได้ในสถานการณ์แบบนี้แล้วก็บางอย่างโอเคมันอาจจะรุนแรงเกินไปการกระทำบางอย่างมันอาจจะแรงเกินไปอะค่ะมันก็ต้องดูแต่ว่าคืออยากให้ออกมาค่ะอย่างน้อยคือมาร่วมด้วยช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็น่าจะดีมากกว่าที่อยู่เฉยๆ